เล่าข่าวเล่าเรื่องเมืองไทย ชาแนล ฝากกดติดตามเพื่ออัปเดตข่าวทุกวัน กดไลค์ และพูดคุยกับเราในช่องคอมเมนต์ได้นะคะ ดิว อริสราถูกด่าเละ แฟนหนุ่มจุดพลุเซอร์ไพรส์ เพิ่งจะฉลองวันเกิดกันไปหมาดๆสำหรับคู่รัก ดิว อริสราและเซบาสเตียน ซึ่งทั้งคู่มีวันเกิดติดกัน โดยเซบาสเตียนเกิดวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ส่วนสาวดิวเกิดวันที่ สิบห้า มิถุนายน โดยทั้งคู่ไปฉลองวันเกิดท่ามกลางบรรยากาศสวยๆ วันเกิดทำชาวบ้านเดือดร้อน หลังจากที่ดิว อริสราและเซบาสเตียนแลกของขวัญกัน พร้อมกับมีการจุดพลุเซอร์ไพรส์แบบชุดใหญ่กันไปอย่างยิ่งใหญ่อลังการตามภาพที่ได้เห็นนั้น แต่ล่าสุดกลับกลายเป็นประเด็นดราม่าจนได้ เมื่อการจุดพลุนั้นได้สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านที่อาศัยอยู่แถวนั้นไม่น้อย โดยมีชาวเน็ตได้เข้ามาคอมเมนต์ถึงเรื่องนี้ว่า การกระทำไร้สมองมาก ยี่สิบสองนาฬิกา หลังคาบ้านแทบพัง ลูกเด็กคนป่วยหัวใจจะวายตาย คนในหมู่บ้านตกใจกันหมด เสียงดังรบกวนชาวบ้านเกาะเกิด เวลา ยี่สิบสองนาฬิกา และละแวกใกล้เคียง คนเฒ่าคนแก่ตกใจตื่น หมาแถวบ้านหลุดหาย เสียงดังมากจริงค่ะ อยู่ตำบลใกล้ๆยังตกใจ หมาเราวิ่งรอบบ้านหาที่หลบเกือบช็อกค่ะ ในเวลาต่อมา ดิว อริสรา ก็ได้คอมเมนต์ชี้แจงถึงประเด็นดังกล่าว ผ่านทาง อินสตาแกรม แอท ดิว อริสรา ต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่รบกวน จากที่ทราบมาคือทางคุณเซฟได้ทำเรื่องขออนุญาตที่ทำการปกครองอำเภอบางปะอินเรียบร้อยแล้ว ส่วนพลุเท่าที่ดิวเห็นคือจุดกลางน้ำ แต่ในส่วนบริเวณใกล้เคียงก็มีเจ้าหน้าที่คอย standby เพื่อความปลอดภัยนะคะ ต้องขอโทษอีกครั้งหากไปรบกวน แต่อยากให้เข้าใจว่าถ้าไม่ได้รับอนุญาตจริงๆ ดิวเชื่อว่าคุณเซฟก็คงไม่จุดแน่นอนค่ะ ล่าสุด ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่บริเวณโรงแรมดังกล่าว พูดคุยกับชาวบ้าน ซึ่งเสียงแตกเป็นสองเสียง ว่าบางคนก็ชอบ เพราะว่าพลุสวย ดี และจุดแค่แป๊บเดียว ไม่ได้รบกวนอะไร เพราะพลุงานศพยังดังกว่าอีก ขณะที่ชาวบ้านอีกรายกล่าวว่า ชาวบ้านละแวกนี้มีทั้งเด็ก คนแก่ และผู้ป่วยติดเตียงจำนวนมาก คิดว่าเวลาที่มันดึกเกินไป และไม่เหมาะสม กับขณะที่นางสาวสรัญญารีวัฒนา นายกเทศมนตรีตำบลบางกระสั้นกล่าวว่า ทางเทศบาลไม่ได้รับการประสานงานว่าจะมีการจุดพลุดังกล่าว ซึ่งหากว่ามีการประสานมา ทางเทศบาลก็จะมีการประกาศเสียงตามสายให้ชาวบ้านได้รับทราบ โดยหลังจากเกิดปัญหาได้มีชาวบ้านโทรมาสอบถามเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น ตนเองจึงได้ชี้แจงและประชาสัมพันธ์ไปว่า เทศบาลไม่ได้ข้อมูลและประสานมา อย่างไรก็ตาม ต้องขอโทษชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อน และจะยกกรณีนี้เป็นตัวอย่าง หากจะมีการจัดงานหรือขอแสงสีเสียง ต้องมีการประสานงานมายังเทศบาลให้ชัดเจนเพื่อประชาสัมพันธ์ ให้ชาวบ้านได้ทราบทั่วถึงกัน ชาวบ้านแถวนี้ หรือหากว่ามีการจุด ก็ควรจะประกาศเสียงตามสายให้ชาวบ้านรับทราบก่อน เพื่อไม่ให้เกิดความตกใจ โดยขณะที่ตนเองนอนอยู่ ก็ยังสะดุ้งตื่นทำให้เด็กๆร้องไห้กันกระจองงอแง